เฮ้ยน้องขับรถภาษาอะไรวะ รู้เปล่าพี่เป็นใคร
พี่ยังไม่ดูเลยหนูจะรู้เหรอคะ
เฮ้ย พูดงี้ก็สวยดิวะ
แล้วพี่จะรีบไปไหนของพี่อ่ะ
รีบไปกินข้าวหิวข้าว
ข้อ 6 วินัยต่อตนเอง ตามตัวอย่างดังกล่าว กรณีเป็นเรื่องให้บุคลากรของพก.ต้องประพฤติปฏิบัติตนไม่ให้เสื่อมเสียแก่ตำแหน่งหน้าที่ราชการ ต้องปฏิบัติตนให้สมควรแก่ฐานะในการปฏิบัติงานของข้าราชการ หรือบุคลากรของพก.ซึ่งตามพระราชบัญญัติ ระเบียบข้าราชการพลเรือนพุทธศักราช 2551 และที่แก้ไขเพิ่มเติมมาตรา 82 วงเล็บ 10 ที่บอกว่าต้องรักษาชื่อเสียงของตน เกียรติศักดิ์ของตำแหน่งหน้าที่ราชการมิให้เสื่อมเสีย